สวัสดีค่ะ บ้านต้นหลิวฝนตกหนักเลยพี่จ๋าลมแรงมากเลยนะคะ ทั้งลมทั้งฝนนะคะ ตอนเนี้ย เดี๋ยวทำคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ ได้ทำคลิปนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม ขอบคุณค่ะ ชมปั๊บ ชมฝนตกแล้วก็ลมพายุเข้าแรงมาก ตกชุ่มฉ่ำไปเลยวันเนี้ยสงสัยจะไปไหนไม่ได้แล้ว รอบตกรอบเย็น นอนอยู่สะดุ้งฝนตก อ๋อ ลมซัดเปิดปัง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 เลยนะคะ ไม่ได้ตกมาหลายวันแล้ว ตกจะคลายร้อน ตกให้คลายร้อนชุ่มฉ่ำ ต้นไม้ต้นหญ้าให้เขียวงามมาก อ้าว เริ่มเผาแล้ว นี่ลมแรงมาก มาทั้งลมทั้งฝน ในที่สุดก็ฝนไป ลมพัดไปหมดแล้ว เอามาอีกแล้ว รอบสอง รอบสองมาอีกแล้ว นึกว่าจะหยุดแล้วไม่หยุดค่ะ เอาอีกรอบสอง โอ้ เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วสั้นตกให้ซ้ำเลย เอารอบสองกันละกันว่าสั้นอืมตามสบายเลยค่ะคุณฝน ขอบคุณนะคะ ตกมาให้ช่ำๆไปเลยจ้า พี่หลิวก็นอนอยู่นะคะ พี่จ๋าสะดุ้งนะคะ จากลงไลฟ์ก็นอนสลบไปเลย มันสะดุ้งลมพัดแรงมากตื่นขึ้นมา ก็ ตกใจฝนลม เอาโทรศัพท์มาทำคลิปดูเลย ขอบคุณนะคะพี่ เอฟ ซี นะคะ ที่ติดตามและรับชมให้ต้นหลิวสตอรี่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจนะคะ ดูทุกคลิปนะคะ แล้วก็ติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อาจจะมีก๊อกสามบ่เนาะ นี่ก็คือหลังบ้าน หลังบ้าน หลังบ้าน มีฝนตกนะคะ โอ้ ฟ้าขาวเลย ฝนตกฟ้าขาว ฟ้าขาว ทำคลิปอยู่ในบ้านจะได้มี จะได้ส่งลุง ได้ทำคลิปนะคะ ไม่มีคลิปอะไรจะลงก็ ทำคลิปในบ้านฝนตกนี่แหละลงเพื่อจะได้มีงานส่ง พี่ปลาทูนะคะ โอ้ ฟ้าขาวมากเลย อันนี้ก็คือโกดัง โกดัง เก็บของ ของคนจีน โอ้ ฝนกระเซ็นกระดอนใส่ข่อยเปียกหมดละ ไปทางไหนนี่เหรอเนี่ย เอามาก๊อกสามค่ะพี่น้อง มาก๊อกสามอีกแล้ว มาก๊อกสามจ้า ทีนี้จะหยุดแล้ว ก๊อกสามอีกแล้ว ก๊อกสามจ้า เฮ้ย ขอบคุณนะคะ ที่ เอฟ ซี ของต้นหลิวสตอรี่นะคะ ก็ จะประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ